เลิกงานมามื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าหั่นละพี่น้อง อันดับแรกก็สิขอหุงข้าวหุงน้ำไว้ซะก่อน มื้อนี้ก็สิเป็นทรงเข้าครัวดึกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องขา ก็ญ้อนว่าคาแต่ไลฟ์สดอยู่ มาบาดนี้ตัดภาพมาเบิ่งกับข้าวของเฮานี่เลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิตำบักถั่วกินแซ่บๆกันเลยจ้า ตำบักถั่วของเฮามื้อนี้นี่เฮาสิทอดปลาอันนี้กินเด้อพี่น้อง ปลาขาวหรือว่าปลาตะเพียนกองนี้คุณป้าเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาตั้งแต่เมือบ้านรอบก่อนเนาะค่ะพี่น้องขา มื้อนี้ก็สิทอดกินกับตำบักถั่วแซ่บๆเลยค่ะ ปลาแนวอันนี้เฮาต้องทอดให้เพิ่นกรอบๆเนาะค่ะพี่น้องขา บ่ซั้นแล้วนี่เพิ่นสิติดก้าง ปลาตะเพียนหรือว่าปลาขาวนี่เนื้อเพิ่นแซ่บเด้พี่น้อง ติดแต่ว่าก้างหลายไปหน่อย สมัยเด็กน้อยนี่ก็บ่ค่อยมักเลยปลาอันนี้ กินยามใดก็ก้างคาคอยามนั้น บัดพอใหญ่มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานเมืองกรุงเมืองไกลนี่ก็คึดฮอดรสชาติเพิ่นเด้ เห็นว่าก็ได้ นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ใหญ่ขึ้นมาเริ่มเฒ่ามานี่ก็สิรู้สึกคึดฮอดแบบว่าสมัยบรรยากาศเก่าๆแต่กี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่มื้อนี้เฮาก็สิทอดกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ พอแต่ปลาของเฮาทอดเรียบร้อยแล้ว สิริก็สิมาล้างบักพริกกันต่อเลยค่ะ บักพริกอันนี้คุณสาเพิ่นก็ได้มาแต่โรงงานหั่นล่ะ มื้อนี้สิริก็สิเด็ดขวนแล้วก็ล้างไว้ให้เพิ่นหลอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอแต่เพิ่นสะเด็ดน้ำมันก็สิแช่ตู้ไว้ ได้มาหลายๆแบบนี้ต้องแช่ช่องฟรีซเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จั่งสิอยู่ได้โดน บ่ซั้นแล้วเฮากินบ่ทันแน่นอน หลังจากที่เฮาล้างบักพริกแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็สิทำการแสดงตำบักถั่วเลยค่ะ ตำบักถั่วของเฮามื้อนี้ก็สิใส่พริกหลายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่ประมาณห้าหกหน่วยพู้นล่ะ ผู้ลางคนก็สิแซวมาว่า โอ้ยยาย ห้าหกหน่วยนี่ก็บ่หลายดอกเด้อ แต่สำหรับสิรินี่ก็คือหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าบ้านนี้นี่เฮาก็บ่กินเผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ให้แต่ว่าผงนัวนี่ถึงใดถึงกัน โอ้ย อันนี้ก็หยอกๆเนาะพี่น้องค่ะ หลังจากที่บักถั่วของเฮาแหลกแล้ว บาดนี้ก็มาปรุงรสกันต่อเลยค่ะ น้ำปลาร้าของเฮามื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมหั่นละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิใส่น้ำปลาแดกส้มป่อยคือเก่า ตามด้วยบักขามเปียกจักหน่อย บาดนี้ก็บีบบักนาวลงไปเลยค่ะ บักนาวของเฮามื้อนี้ก็น้ำหลายหลายเด้อพี่น้อง บาดนี้ชีวิตนี้ก็ขาดหวานบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ก็สิเติมน้ำตาลลงไปจักหน่อย หลังจากนั้นก็ยั่วยั่วโคเลเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ตำบักถั่วของเฮามื้อนี้สีสันพี่น้องเอ้ย สีสันก็อาจจะบ่ได้ปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเฮาก็ใส่บักพริกสีเขียวนำค่ะ แล้วมื้อนี้เครื่องก็บ่ครบปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าขาดบักเขือเทศเนาะ มื้อนี้ก็สิตำตามมีตามเกิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ป๊าด พี่น้องค่ะ สิริก็อยากสิบอกว่าปลาขาวของเฮามื้อนี้ไข่ทุกโตกันเลยค่ะ มักหม่องเพิ่นไข่หลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินไข่นี่ก็แซ่บแซ่บบักคักเลยค่ะ คันว่าได้เอาไปหมกก็คือสิแซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นแบบบ้านๆคือเก่าหั่นล่ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าเฮาก็มาพบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สิริสวัสดีจ้า